บายบายย่ายังบายบายยัง บายยังบายยัง
บายบายเลยบายบาย
บายยัง
บายบาย มาอีกรอบหนึ่งบายบายเร็วมารอบพอแล้ว
บายบายย่ายัง
บายบาย บายบายติดหรือเปล่ามึงดูดิ
เอ๊ะ
เอาเอาอีก เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เอามา อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น ติดเปล่า